ครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ <coughs> ที่เคยถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับต่อระบบบอร์ดจีนใส่เครื่องซักผ้า LG Smart Inverter พวกนี้นะครับ <coughs> ว่าจะตัดแปลงยังไงนะครับตอนนี้ผมจะมาทำการดัดแปลงและ สายโฟมสายไฟมันจะไปยังไงนะครับและดัดแปลงยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ครับมอเตอร์เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้สภาพดีอย่างที่ผมเคยลงไปนะครับเนี่ยครับมอเตอร์ผมได้ชำแหละออกมาแล้วนะครับนะครับเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็บอร์ดนะครับสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับเนี่ยครับไม่มีเสียหายนะครับ <coughs> ใช้งานได้ปกติเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ทั้งมอเตอร์และบอร์ดนะครับใช้งานได้ตามปกตินะครับเนี่ยครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับดูว่าผมได้ดัดแปลงอะไรบ้างนะครับ เราต้องไป ดูข้างล่างก่อนนะครับ ด้านล่างนะครับ ผมได้เปลี่ยนมูเล่นะครับเปลี่ยนมูเล่แล้วก็เปลี่ยนมอเตอร์นะครับสำหรับมอเตอร์พวกนี้นะครับ เราจะเอายี่ห้อไหนใส่ก็ได้ครับที่มันเป็นถังเดี่ยวนะครับที่เราสังเกตดูแล้วว่า มันวางได้ตำแหน่งดีนะครับมันโอเคกับไอ้ตัวนี้นะครับหลังจากที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับมันลงตัวดีแล้วปุ๊บนะครับเราก็หาคาปาของตัวนี้นะครับมาใส่นะครับ ส่วนเดนน้ำ มอเตอร์เดนก็ปกตินะครับเห็นไหมครับอันนี้ถ้าเป็นของ LG รุ่นอื่นนะครับเขาจะเอาสายไฟตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าไปหามอเตอร์อีกทีแต่ระบบของ LG Smart Inverter เขาจะเอาสายไฟแยกขดต่างหากแต่ละเส้นไปเลยนะครับด้านบนลงมาเลยนะครับ ด้านบนออกจากบอร์ดมาก็มาเลี้ยงตรงนี้เส้นหนึ่งคือสาย neutral นะครับต่างหากเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็จะมาหามอเตอร์ซักต่างหากของมันเลยนะครับและวาล์วน้ำอีกต่างหากของมันเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไล่สายข้างบนนะครับ ทีนี้ <coughs> หลังจากที่เราได้ มอเตอร์มาแล้วนะครับเราก็มาตั้งให้มันตึงได้ขนาดของมันนะครับ มันหลวมมันหย่อนยังไงก็จับดูนะครับนะครับถ้าเราจับ2อันนี่ครับ มันไม่ลื่นไม่ไหลไปไหนแสดงว่ามันพอดีนะครับอย่าให้ตึงเกินไปนะครับและอย่าให้หย่อนเกินไปนะครับให้มันพอดีนะครับเราบีบมาประมาณนี้ได้นะครับนะครับอย่าให้มัน บีบเข้ามาแล้ว เข้ามาลึกเกินไปแสดงว่าหลวมนะครับถ้าบีบเข้ามาลงนิดหน่อยแสดงว่าตึงนะครับ <coughs> นี่ครับสังเกตดูได้แบบนี้นะครับเราจับไอ้ตัวนี้มันก็หมุนตามกันมาได้แสดงว่ามันพอดีเลยนะครับเนี่ยครับไม่ให้มันตึงเกินว่างั้นเถอะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องที่จะเอามาใส่นะครับตัวนี้นะครับมอเตอร์นะครับ มูเล่ เราจะเอามูเล่แบบไหนใส่ก็ได้ครับจะเอาวงกว้างวงใหญ่นะครับมันก็จะ หมุนแรงหมุนเร็วต่างกันนะครับมูเล่ใหญ่ขึ้นมามันก็จะหมุนแรง มูเล่เล็กขึ้นมามันก็จะหมุนเร็วนะครับประมาณนี้เหมือนเราเหมือนเกียร์รถนี่แหละครับ ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้เราได้ดัดแปลงแต่งเติมข้างล่างเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับนี่เปลี่ยนหมดแล้วนะครับเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนมูเล่เข้าใจไหมครับเนี่ยเรียบร้อยอย่างอื่นไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ <coughs> ส่วนเดนน้ำทิ้ง <coughs> เราเห็นตรงนี้แล้วนะครับว่า สีน้ำเงินตรงกลางเป็นสาย neutral นะครับส่วนไอ้สีชมพูกับสีขาวนะครับถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งเขาจะเป็นน้ำเงินแถบขาวแต่อันรุ่นนี้มันจะเป็นสีขาวล้วนเลยนะครับนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะดัดแปลงมันแบบนี้นะครับเราจะต้องเอาสีขาวด้วยนะครับเนี่ยครับสีชมพูกับสีขาวนะครับมาจ้ำติดกันเป็นเส้นเดียวนะครับเอาไฟวิ่งลงมาตรงนั้นสองเส้นนี้ครับ มันต้องเข้าบอร์ดจีนเลยนะครับสีขาวกับสีชมพูนะครับเราจ้ำหัวติดกันเลยครับแล้วก็ไปเสียบที่บอร์ดได้นะครับเนี่ยครับ ส่วนสายสีน้ำเงินสีน้ำเงินทุกเส้นจะเป็นสาย neutral หมดเลยนะครับพวกนี้ครับเนี่ยครับน้ำเงินล้วนเลยนะครับเพราะว่าในบอร์ดของเขาดัดแปลงมาอย่างนั้นทีนี้ <coughs> ผมได้เอามอเตอร์ของพานามาใส่ <laughs> เนี่ยครับมันก็ลงตัวดีหลังจากที่มันลงตัวดีผมก็เลยเห็นว่าเอ้ยโอเคดีก็เลยเอามาใส่นะครับเดี๋ยวเราจะไปข้างบนกันเลยนะครับอันนี้เป็นสายแจ็คของมันนะครับอันเก่าที่มันเสียบกับมอเตอร์นะครับเนี่ยครับยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับเนี่ยครับไม่ได้เอาไปไหนนะครับ เพราะมันยังไม่ได้ทดสอบทดลองเดี๋ยวเราค่อยออกวันหลังตอนหลังก็ได้นะครับตอนนี้ข้างล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับดัดแปลงกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปไล่สายไฟกันเลยนะครับจำได้แล้วนะครับเนี่ยเราจะต้องเห็นนะครับ สายกลางนี่คือสาย นิวตันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับไฟต้องวิ่งเข้าเส้นนี้เส้นหนึ่งนะครับส่วน2เส้นนี้นะครับสองข้างของมันนะครับเรามาเป็นเส้นเดียวกันไปเสียบที่บอร์ดเลยนะครับโอเคนะครับไปดูด้านบนเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตัวกล่องตัวนี้เราก็ไม่เอานะครับตัดออกไปเลยนะครับเราไม่ใช้นะครับ กล่องตัวนี้นะครับ กล่องตัวนี้เราไม่ใช้นะครับ นี่ครับตัดออกไปเลยนะครับเราไม่ใช้นะครับ ทีนี้วาล์วน้ำตัวนี้นะครับ วาล์วน้ำตัวนี้มันเป็นไฟ12โวลต์นะครับนะครับใช้ไม่ได้นะครับเราต้องเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวพาไปดูนะครับเราจะเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวนี้หรือก็ได้หรือถ้าเรามีพวกของ ซัมซุงที่มันลักษณะเดียวกันมาใส่กันได้เราก็เอายัดเข้าไปได้ตามปกตินะครับหรือว่าผมจะดัดแปลงเราถ้าเราสังเกตอ้าวมันเข้ากันได้เนี่ยว่าเราเปลี่ยนเฉพาะชุด ตัววาล์วสวมเข้าไปได้เลยนะครับ <coughs> อ้าว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนวาล์วก่อนนะครับ อันนี้วาล์วใช้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยวาล์วเราต้องได้เปลี่ยนนะครับวาล์วน้ำมันนะครับเพราะมันเป็นวาล์ว12 โวลต์นะครับเนี่ยครับไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เราต้องไปหาตัวแบบนี้มานะครับเนี่ยครับลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละครับเนี่ยครับ คล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ยครับ ตัวนี้ข้างล่างมันอาจจะไม่พอดีกันหรือเราอาจจะเอาไอ้ตัวนี้นะครับเนี่ยครับถอดตัวนี้มาถอดตัวนี้ออกเอาตัวนี้เข้าสวม มันก็ได้อยู่นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออกมาใส่ <laughs> เดี๋ยวครับ ตัวนี้ออก นี่ครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ครับ อันนี้ไม่เอาก็ได้ครับเนี่ยครับที่มามันเก่า <laughs> มันดำเกิน ทีนี้ กระบอกตัวนี้นะครับมันจะสั้นนะครับแต่กระบอกตัวนี้มันจะยาวหน่อยนะครับ ที่มากับไอ้วาล์วตัวนี้ครับมันจะยาวหน่อยนะครับ เราก็ถอดไอ้ตัวนี้ครับออกไปเลยนะครับเอาแต่ยางนะครับ นี่ครับเอายางมากลับไว้ที่เดิมนะครับ ยางกลับไว้ที่เดิมนะครับ ตัวนี้เราไม่เอานะครับตัวนี้เราไม่เอา นี่ครับ เพราะไอ้ตัวแกนนี่มันสั้นนะครับมันจะไม่พอดีกับไอ้ตัววาล์วน้ำตัวนี้นะครับนะครับ แบบนี้ครับแล้วก็สวมไปเลยนะครับจะหันหน้าไปทางไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ มันก็จะพอดีกันได้นะครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับ สูงต่ำก็ไม่เกะกะด้วยนะครับ ทีนี้หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ <coughs> เพราะว่า เราจะใช้วาล์วน้ำตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับเนี่ยครับ แต่มาเป็นคู่เราไม่อยากเอาออกก็เอาเส้นเดียวนะครับเนี่ยครับนะครับถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับ <coughs> ไฟจากบอร์ดมานะครับนิวตันจากบอร์ดมาปุ๊บออกจากบอร์ดมาเลี้ยงวาล์วน้ำเสร็จแล้วมันก็จะลงไปหาเดนน้ำออกจากเดนน้ำวิ่งเข้าหามอเตอร์นะครับแต่รุ่นนี้เขาใช้ไฟเฉพาะของเขาเลยนะครับ วาล์วน้ำก็มาเส้นหนึ่ง มอเตอร์ก็มาเส้นหนึ่งเดนน้ำก็มาเส้นหนึ่งแยกกันจากบอร์ดมาแต่ละเส้นไปเลยนะครับ รุ่นของ smart inverter นะครับ อันนี้เราก็เก็บนะครับ เก็บ <coughs> ใช้ได้อยู่นะครับนี่ครับเพราะมันไอ้ลูกยางพวกนี้มันก็เข้ากันได้ดีปกติได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้สมมติว่าเราไม่เอาแล้วนะครับเนี่ยครับเราต้องเก็บไว้ที่เดิมก่อนครับแบบนี้นะครับเพราะว่า <coughs> มันจะเกิดประโยชน์ได้อีกวันหน้ามันมาเจอวาล์วน้ำเสียเอานี้เข้าแทนได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับ ทีนี้อันนี้เราไม่เอาแล้วนะครับเอาวางตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับสำหรับกล่องนี้ก็ไม่เอา ทีนี้เราจะมาดูปลั๊กไฟนะครับเนี่ยปลั๊กไฟจะมี2เส้นประมาณนี้นะครับ สายลายสาย N นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเราจะเลือกเอาเส้นไหนก็ได้แล้วแต่ครับเพราะมันไม่ใช่ระบบที่เขาทำมาเพียงแต่เราจะต้องจดจำว่าสาย N จะต้องมีไฟเข้ามาพ่วงวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์เท่านั้นเองนะครับทีนี้มีพี่น้องหลายท่านสับสนเอาสายลายไปใส่สาย N เอาสาย N ไปใส่มันไม่ทำงานครับเพราะว่ามันจะไม่ทำงานเลย <coughs> ถ้าสายที่เราเอามาพ่วงตรงนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอาไฟออกจากตรงนี้ก็ได้หรือจะเอาออกจากบอร์ดมาก็แล้วแต่ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราจะเจาะเอาตรงนี้ก็ได้ <coughs> นะครับเจาะเอาตรงสาย N นี่ก็ได้นะครับออกมาตรงนี้ครับอันนี้ก็ไปเสียบบอร์ดตามเดิมนะครับอันนี้ก็ออกมาเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าเราไม่เอาตรงนี้เอา2เส้นนี้ครับเข้าไปเสียบบอร์ดทั้งสายลายสาย N ก็ได้ทีนี้ในบอร์ดเขาก็จะมีไฟออกมาเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำตามปกติเหมือนเดิมนั่นแหละครับเนี่ยครับไม่ยากแล้วนะครับ เอาทีนี้ เราไปดูกันบอร์ดของเขาเลยนะครับสายไฟมาเลยนะครับ นี่ครับอันนี้สายไฟของมันนะครับเนี่ยครับที่เราดูข้างล่างเราจะต้องดูข้างล่างก่อนนะครับเนี่ยครับ <coughs> สายคาปานะครับ ตัวนี้เราก็จะเอาไป เข้าคาปานะครับไม่ว่าเราจะเปลี่ยนมอเตอร์เส้นไหนก็แล้วแต่มันก็ต้องวิ่งผ่านคาปาไปก่อนนะครับอันนี้ผม Panasonic มันมีสีชมพูกับสีน้ำเงินนะครับอันนี้ บอร์ดของเขามาเราอาศัยสายไฟของมันวิ่งไปเราก็เอา สายคาปานี่แหละครับไปวิ่งเข้าคาปาของพานาได้นะครับ ส่วน สาย pressure วัดระดับน้ำนะครับเห็นไหมครับมันจะเส้นเล็กกว่าเส้นอื่นนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีสีม่วงสีชมพูสีส้มนะครับแล้วก็สีขาวนะครับเห็นไหมครับนะครับมันมาไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าเราจะไปเสียบกับ pressure ในบอร์ดเราก็ต้องมาดูที่ pressure ของมันนี่ก่อนนะครับว่า pressure ของมันตัวนี้นะครับ มันอยู่ยังไงนะครับนี่ครับ เราก็ดูเอาตามสีนี่ก็แล้วกันนะครับต้นขั้วมันเสียบเข้าข้างไหนอันไหนเป็นสายกลางไหนเป็นสายริมนะครับเราก็ไปดูที่ต้นขั้วมันได้นะครับอันนี้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับทีนี้นะครับอันนี้สายเดนน้ำนะครับเห็นไหมครับนะครับ สีชมพูกับสีน้ำเงินแถบขาวนะครับนะครับที่มันลงไปข้างล่างมันกลายเป็นสีขาวตัวนี้นะครับเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ เราจะตัดต่อให้มันเหลือเส้นเดียวนะครับสองเส้นนี้ครับว่าง่ายๆเอาสองเส้นนี้ครับจ้ำติดกันเลยครับเป็นเส้นเดียวนะครับเป็นเส้นเดียวยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับ แล้วทีนี้อันนี้เป็นสาย neutral นะครับสายไฟนะครับเพราะเขาจะแยกมาเลยนะครับเห็นไหมครับนะครับสมมุติว่าอันนี้เขาไปเลี้ยงวาล์วน้ำ วาล์วน้ำตัวนี้นะครับอันนี้ไปเลี้ยงเดนน้ำนะครับอันนี้ไปเลี้ยงมอเตอร์เห็นไหมครับเขาจะแบ่งกันมาคนละเส้นไปเลยนะครับไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับรุ่นอื่นเขาจะมาเส้นเดียวออกจากบอร์ดมาวิ่งเข้ามาหาวาล์วน้ำวิ่งเข้าหามาวาล์วน้ำวิ่งลงไปหาเดนน้ำเข้ามอเตอร์นะครับทีนี้เขาจะเอามาของใครของมันเลยนะครับ มอเตอร์จะทำงานเส้นนี้ก็ลงไปหามอเตอร์ เดนน้ำจะทำงานเส้นนี้ก็เข้าหาเดนน้ำอันนี้วาล์วน้ำจะดูดน้ำเข้าถังเส้นนี้ต่างหากทีนี้ ไอ้สามเส้นนะครับ มันจะต้องกลายเป็นเส้นเดียวนะครับพี่น้องเข้าใจนะครับเพราะเราไม่ต้องไปตัดตรงนั้นตรงนี้ก็ได้เราก็เอาสามเส้นนะครับเป็นเส้นเดียวกันเลยนะครับ เมื่อไฟวิ่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บนะครับเนี่ยครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์เห็นไหมครับเนี่ยครับเส้นเดียวนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นเอาไฟออกมาจากบอร์ดนะครับ ถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายลายนะครับสายลายคาปาสองเส้น วาล์วน้ำเดนน้ำนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นไฟออกไปเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำที่จะเข้ามากับตัวนี้นะครับนี่ครับถ้าเราไม่เอาออกจากตรงนี้เราก็รัดเอาข้างบนข้างนอกก็ได้คือสายเอ็นนะครับตัวนี้คือสายเอ็นสายเอ็นเส้นนี้นะครับต้นขั้วต้องมาเสียบตรงนี้นะครับต้นขั้วมันนะครับเสียบตรงนี้ ทีแล้วเราก็ ไปรัดเอาตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับนะครับตรงสายไฟนี่ก็ได้สมมติว่าอันนี้เป็นสายเอ็นว่างั้นเถอะครับนี่ครับเสียบเข้าไปตรงที่เดิมนะครับเราไม่เอาไฟออกจากตรงนี้นะครับเราก็มารัดเอาข้างนอกตรงนี้ก็ได้ครับที่จะมาเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์ที่มันจะไปหาสามเส้นนี่แหละครับแค่นี้เองเห็นไหมครับ จำได้แล้วนะครับทีนี้ ไอ้ส่วนเดนน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่ามันดัดแปลงตรงไหนบ้างข้างล่างนะครับเนี่ยครับ เอาละครับอันนี้คือสายไฟมอเตอร์ชุดก่อนของเขานะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ มอเตอร์ของเขานะครับอันนี้จะเสียบเข้ามอเตอร์อันนี้ก็จะขึ้นข้างบนเห็นไหมครับ ขึ้นข้างบนก็จะเห็นได้จากสองเส้นต้องเป็นสายคาปาอยู่แล้วนะครับสีน้ำเงินต้องเป็นสายนิวตันนะครับที่ลงมาที่สามเส้นที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับอันนี้นะครับมาลงมานี่นะครับ ส่วนไอตัว ที่มันลงมาเลี้ยง เดนน้ำนะครับเห็นไหมครับเนี่ยครับมันก็ ข้างบนก็จะเป็นสีชมพูสองอันนี่นะครับสีชมพูกับน้ำเงินแถบขาวตรงนี้นะครับและสายกลางนี่ครับคือสายนิวตันที่ข้างบนที่ผมชี้ให้เมื่อกี้นะครับมันมาคนละเส้นกันเลยนะครับ ทีนี้ส่วนเดนน้ำนะครับเดนน้ำเห็นไหมครับ เดนน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับสายเดนน้ำประมาณนี้ว่างั้นเถอะเอาออกมาให้ดูก่อนดีกว่าอันนี้ครับ เนี่ยครับ อันนี้สายเดนน้ำมันจะมาคู่กันเนี่ยครับของ LG นะครับ นะครับตรงเนี้ย นะครับ ทีนี้สายน้ำเงินสีน้ำเงินแถบขาวเส้นนี้แหละครับเราไม่เอาเราจะเอาสองเส้นเนี่ยครับเนี่ยครับเห็นครับตัวนี้ตัวกลางสายไฟด้านบนที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้นะครับเนี่ยครับ ทีนี้เราจะเอาเส้นนี้นะครับเป็นคู่กันไปเลยนะครับ เป็นคู่กันทีนี้เราจะเลือกเอาก็ได้ครับจะเอาเส้นไหนขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเราเลือกเอาสีชมพูแล้วก็สีชมพูเส้นนี้นะครับไปเสียบตำแหน่งของเดนน้ำเส้นนี้เราตัดทิ้งเห็นครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับเห็นครับเนี่ยครับ เท่ากับไฟเข้ามา2ขั้วเห็นไหมครับเนี่ยครับ นิวตันเข้ามาปุ๊บนะครับเข้ามาหา2เส้นนี้ทำงานดึงได้สะดวกเส้นสีน้ำเงินแถบขาวตัวนี้ครับเราก็เอาไม่เอาเราตัดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่างเราตัดทิ้งไปเลย นี่นะครับ ทีนี้พี่น้องมือใหม่ เข้าไปเจอครับอ้าว มันเสียอยู่เนี่ยไม่รู้จะไปเข้าตรงไหนคือเรายังไม่เข้าใจทำเพราะว่ามีพี่น้องช่างที่เขาชำนาญแล้วเขาตัดแล้วเขามาต่อแล้วเขาโผล่ไว้ตรงนี้ครับเหลือตรงเนี้ย ไม่ใช้งานทีนี้ถ้าเราไล่มันเป็นนะครับอ้าวตรงนี้ไปเข้าตรงไหนยังไงคือเราไม่เข้าใจระบบมันเราก็เลยไม่รู้ว่าอ้าว มันเศษอยู่ตรงเนี้ย เอาไปไว้ไหนเนี่ยอุ้ยไม่กล้าลองนะเนี่ยระเบิดได้นะเนี่ยอุ้ย ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับมันจะเศษอยู่ประมาณนี้ <laughs> ครับเนี่ย ครับเนี่ยครับเพราะว่าเราตอนหลังเราไม่เจอที่หลังจังหวะประสบการณ์น้อยหน่อยอ้าวมาเจออ้าวโอ้ตายแล้วเห็นไหมครับอันนี้เดนน้ำนะครับเนี่ยครับต้องทำแบบนี้นะครับเห็นครับเนี่ยครับ สีน้ำสีสองเส้นนี้ต้องเป็นเส้นเดียวกันนะครับทีนี้ถ้าเราจะเลือกเอาเส้นสีชมพูเนี่ยครับไปเป็นสายออกจากบอร์ดมาเราต้องเอาไปเสียบตำแหน่งของเดนน้ำเห็นไหมครับเนี่ยครับอันนี้สาย neutral นะครับ จากนั้นมาแล้วก็มาเสียบไว้ตามปกติของมันนี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา <coughs> สายพวกนี้ออกนะครับนะครับคือมันเป็นตัวเข้ามอเตอร์ ของเขาเลยนะครับยังไม่ได้เอาออกนะครับทีนี้ อันนี้นะครับสายเข้ามอเตอร์เห็นไหมครับสายเข้ามอเตอร์ <coughs> ของไอ้ตัวนี้นะครับนะครับที่มันขึ้นไปข้างบนครับมันต่อกับตรงนี้เห็นไหมครับจำง่ายนะครับ กลางคือ neutral สองเส้นสีแดงเหลืองนะครับมันเป็นสายไอตัว capa สตาร์ทนะครับเนี่ยครับ ทีนี้ เราเอาพานาโซนิกมาใส่นะครับ สายพานาโซนิก สาย นี่ครับ <coughs> นี่ครับ สีเทาคือ neutral เห็นไหมครับเราก็ต้องเอาสีเทาของ neutral ของมอเตอร์นะครับ มาเข้ากับสี สีน้ำเงินเห็นไหมครับเนี่ยครับ มาเข้ากับสีน้ำเงินเพราะเป็น neutral ออกจากบอร์ดมาเห็นไหมครับ <coughs> แล้วก็ เหลืองแดงตัวนี้เป็น capa เราก็ต้องเอามาเข้า capa ของไอตัว พานาตัวนี้ครับอันนี้ครับม่วงน้ำเงินเห็นไหมครับนี่นะครับเอาวางไว้แบบนี้เห็นไหมครับนี่ครับนี่นะครับ ต้องพ่วงกันแบบนี้เลยนะครับพ่วงกันมาวิ่งเข้าหามอเตอร์นะครับอันนี้มันแยกกันแล้วนะครับไม่ใช่มาพ่วงตรงนี้ไปเลยไม่ใช่นะครับ มันออกจากตรงนี้มันก็จะมาแยกกันแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับมันแยกแล้วเห็นไหมครับนี่ นะครับ นะครับมันแยกขึ้นไปข้างบน อันนี้แยกไปหาเข้าหา capa อันนี้แยกเข้ามอเตอร์เห็นไหมครับนี่สามกระจุกเนี่ยครับมันจะแยกกันนะครับอันนี้ขึ้นข้างบนไปหาบอร์ดอันนี้เข้าหา capa เส้นนี้เข้าหามอเตอร์เห็นไหมครับเขาแยกกันแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ สายไฟของไอตัวนี้นะครับเป็นสาย neutral สีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ และมีการเอาไปเลี้ยง วาล์วน้ำ1เส้นเดนน้ำ1เส้นแล้วก็ มอเตอร์1เส้นมันจะมี3เส้นเลยนะครับมันแยกกันเลยนะครับ เอาละครับทีนี้เข้าใจแล้วนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเข้าใจแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมา ไปลองดูก่อนนะครับไปเสียบดูก่อนอันนี้ถูกแล้วอันนี้ไม่เอานะครับเพราะเดี๋ยวเราต้องได้ถอดออกเพราะมันมาจากชุดเก่าของมันนะครับเอาพี่น้องมือใหม่เข้าใจนะครับอันนี้ไม่เอาตอนนี้เราก็ได้ต่อตัวนี้แล้วครับต่อตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้พันเทปเดี๋ยวเราไปไล่ข้างบนนะครับ เอาละครับทีนี้ ไอตัวนี้นะครับวาล์วน้ำตัวนี้เราไม่ใช้แล้วนะครับอ้าวหลุดแล้วลืม วาล์วน้ำตัวนี้เราไม่ใช้แล้วครับเราถอดออกเลยนะครับ เพราะเราจะใช้ตัวนี้นะครับแต่เราจะเอาสายไฟของมันมานะครับ ทีนี้เราจะมาไล่สายนะครับเราจะเข้าไปเสียบบอร์ดนะครับหลังจากที่เราเข้าไปเสียบบอร์ดเราก็จะไล่มาหาสายตัวนี้นะครับ นี่นะครับนี่เห็นไหมครับแจ็คของเขาสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสาย neutral 3เส้นเมื่อกี้นะครับที่ผมเอาไปรวมกันตรงนี้แหละครับนี่ครับ ทีนี้ เราจะเลือกเอาไอ้ตัวไหนเป็นสายลายสายเอ็นเอาละครับผมจะเลือกเอาตัวนี้เป็นสายเอ็นนะครับสายเอ็นตัวนี้ผมจะต้องเอาพ่วงออกมาเลี้ยงตัวนี้นะครับเอา เสียบก่อนนะครับ นี่ครับ ไอ้สายเอ็นเข้าไปแล้วนะครับ เข้าทางนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือสายลายนะครับ ผมจะทำให้แบบนี้ก่อนนะครับดูให้ดูนี่ครับสายลายสายเอ็นนะครับเดี๋ยวต่อมาก็เป็นสายคาปานะครับ คาปาเราเห็นด้านล่างแล้วนะครับ เป็นสองสีนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นสายของเดนน้ำของวาล์วน้ำนะครับเห็นครับ นี่ครับวาล์วน้ำก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตัดออกไปต่ออีกต่างหากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เพราะว่าไอ้แจ็คตัวนี้มันเข้าตัวนี้ไม่ได้ <laughs> มันคนละแบบนะครับนี่ครับ ทีนี้ ไอ้ตัวนี้เป็นตัววาล์วน้ำเห็นไหมครับเนี่ยครับสีส้มตรงนี้นะครับ นี่ครับ จากนั้นมาเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นนะครับ ที่เราเห็นด้านล่างของเดนน้ำนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีสองเส้นข้างล่างเราเอามารวมกันเป็นเส้นเดียวแล้วนะครับเส้นนี้ก็เลยทิ้งไว้นะครับเราก็เอามาต่อกับสายเส้นสีชมพูครับเส้นสีชมพูที่ ออกมาจากข้างล่างนะครับที่เราไปต่อกันเมื่อกี้ครับมันจะขึ้นมาหาเส้นนี้เส้นนี้ต้องเข้าตำแหน่งของเดนน้ำนะครับ นี่ครับ เอาละครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะเหลือตำแหน่งของไฟออกนะครับ พี่น้องจะเอาไฟออกตรงนี้ก็ได้นะครับออกไปแล้วไปไหนนะครับ ออกไปแล้วต้องวิ่งไปหาวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์นะครับ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ระบบบอร์ดของเขาเขาจะมีสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับนะครับ เขาแบ่งสายไฟมาจากบอร์ดของเขาเลยนะครับระบบเขาอันนี้เลี้ยงวาล์วน้ำอันนี้ไปเลี้ยงเดนน้ำอันนี้ไปเลี้ยงมอเตอร์เห็นไหมครับนี่ครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราจะต้องเอาสายไฟเส้นนี้ครับมาเป็นกระจุกตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับนี่ครับ เราจะเอาต่อจากวาล์วน้ำนี่ก็ได้นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับเส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับและเส้นนี้เราจะออกจากตรงบอร์ดนี่ก็ได้นะครับหรือเราจะไปรัดเอาที่สายเอ็นที่ผมเส้นนี้ก็ได้นะครับเห็นครับ รัดข้างนอกนะครับ <coughs> รัดข้างนอกนี่ก็ได้นะครับทีนี้เพราะว่ามันจะหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันบอบบางเกินไปหรือยังไงเพราะว่าไอ้วาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์มันแดกไฟ220ทั้งนั้นเลยครับขออภัยแดก <laughs> มันกินไฟ220ไอ้ตัวนี้จะทนไม่ได้เราก็มารัดเอาข้างนอกนี่ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเนี่ยครับถ้าเส้นนี้ถ้าพี่น้องจะเอานะครับนี่คือสายนิวตันนะครับ เราต้องเอามาเข้ากระจุกตรงนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับ กระจุกตรงนี้ก็ที่จะลงไปนะครับ จะลงไปก็คือ เดนน้ำกับมอเตอร์เห็นไหมครับส่วนอันนี้เป็นสายวาล์วน้ำเราก็ไม่เอาตรงนี้ก็ได้นะครับเราจะเอาตรงนี้เลยเห็นไหมครับเพราะอันนี้เราเตรียมไว้แล้ว เราจะเอาตรงนี้เนี่ยครับเอาตรงนี้เข้ามานี่เลยก็ได้นะครับสายตรงนั้น ไอเส้นของที่มันจะเข้าหาวาล์วน้ำเราไม่เอาแล้วก็ได้ครับเพราะเราเอาตรงนี้เลยเห็นไหมครับแล้วจากนั้นมา เส้นนี้นะครับนี่เราพ่วงเอาไฟเขาพ่วงหาตรงนี้ลงไปเลี้ยงเดนน้ำ เดนน้ำกับมอเตอร์แล้วนะครับนี่ครับสองเส้นนี้เอามาเข้าตรงนี้นะครับ จากนั้นที่เหลือนี่นะครับ เราจะเอาออกจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับเนี่ยครับหรือว่าจะมารัดเอาข้างนอกของปลั๊กไฟนี่ก็ได้ครับข้างนอกนี่ครับที่ไหนก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้ที่มันเป็นสายไฟที่มันจะเลี้ยงวาล์วน้ำเดนน้ำมอเตอร์พอมันวิ่งมานี่ปุ๊บมันก็จะเข้าวาล์วน้ำเห็นไหมครับอีกเส้นนี้เห็นไหมครับพ่วงตรงนี้นะครับมันก็จะลงไปหาเดนน้ำมอเตอร์เหมือนเดิมเห็นไหมครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับสมมุติว่าผมจะเอา ไปเลี้ยง มอเตอร์และเดนน้ำนะครับนี่นะครับ ทีนี้เราจะสับสนตรงนี้มี3เส้นเห็นไหมครับ3เส้น ที่มันจะเป็นเข้า วาล์วน้ำเส้นหนึ่งมอเตอร์แล้วก็เดนน้ำนะครับเราก็วัดดูจากแจ็คของมันนี่นะครับ เส้นนี้เพราะเราจะไม่เอาอยู่แล้วนะครับเราจะเอาสายสีตัวนี้นะครับสีส้มนี่นะครับมาใส่ตัวนี้แทนนะครับ <coughs> ทีนี้ถ้าเราวัดแล้วปุ๊บนะครับ สายไฟที่มันวิ่งเข้ามาหา วาล์วน้ำตัวนี้เราจะไม่ใช้เราจะใช้2เส้นเท่านั้นเองแล้วก็ตัดทิ้งไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหลือ นิวตันวิ่งไปหาเดนน้ำมอเตอร์เท่านั้นเองนะครับจากนั้นมาเราก็เอามาบรรจบตรงนี้เลยนะครับมาเข้ากับตัวนี้เลยก็ได้นะครับนี่ครับ เพราะวาล์วน้ำมีสองขั้วอยู่ตรงนี้เรามาเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ เห็นครับอันนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้นิวตันนะครับไฟมาแล้วครับเนี่ยครับ หลังจากนั้นมาไฟเส้นนี้เห็นไหมครับเนี่ยครับ ไฟเส้นนี้มันจะวิ่งออกจากบอร์ดไปก็ได้นะครับวิ่งมาหลังจากที่มันวิ่งออกจากบอร์ดมันก็มาเลี้ยงไอ้วาล์วน้ำออกจากวาล์วน้ำมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะเข้าไปหาเดนน้ำมอเตอร์เห็นไหมครับนี่ครับง่ายนิดเดียวนะครับ เข้าใจนะครับหรือว่าเส้นนี้นะครับ เราจะเอามารัดเอาสายเอ็นเส้นนี้ก็ได้นะครับเอาข้างนอกนี่ก็ได้นะครับเนี่ยครับได้นะครับ ส่วนมากผมก็จะรัดเอาข้างนอกนะครับเพราะว่า ไม่ให้ตรงนั้นมันร้อนนะครับคราวนี้มันจะไปข้างนอกของมันต่างหาก จากนั้นมันก็จะวนไปตามสายคาปาพวกนี้ลงไปหามอเตอร์ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับเข้าใจนะครับเรามาพ่วงออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเอาออกจากตรงนี้ก็ได้นะครับทีนี้มันก็จบข่าวแล้วนะครับทีนี้ ไอ้สาย pressure วัดระดับน้ำนะครับเอาละครับ pressure วัดระดับน้ำยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยครับเนี่ยครับ อันนี้ส่วนสวิตช์ขาแตะตัวนี้นะครับสวิตช์ฝาเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เขาไม่มีสวิตช์ขาแตะให้นะครับเพราะว่าเขาเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็มาทำ เป็นตัวยูนี่เสียบสวิตช์ไปเลยก็ได้นะครับทีนี้ขา pressure นะครับ เราไม่ให้สับสนเราก็มาดูต้นขั้วของมันนี่นะครับเนี่ยต้นขั้วของมันที่เสียบลงไปเนี่ยครับว่า สีไหนอยู่ตรงไหนยังไงเราก็เอามาเข้าตรงแจ็คตัวนี้แบบนั้นเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้มันเป็นสี <coughs> เดี๋ยวไม่เข้าใจนะครับเอาดีกว่านี่ครับ สีขาวอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับขาวอยู่ตรงกลาง ตัวนั้นขาวอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ขาวนะครับ เสียบเข้าไปตรงกลางนี่นะครับ เนี่ยครับ ส้มอยู่ริมแล้วก็ส้มอยู่ริมนะครับ ม่วงอยู่ริมแล้วก็ม่วงอยู่ริมนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เองเห็นไหมครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ประมาณนี้ทีนี้เราไปทดสอบทดลองปั่นหมาดดูนะครับดูว่ามันจะปั่นได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองปั่นหมาดดูนะครับ ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยเพราะว่ามันต้องมีการใส่รายละเอียดเรามาพูดคำสองคำไม่เข้าใจแน่นะครับเดี๋ยวเรามันปั่นหมาดนะครับ นี่นะครับปั่นหมาดได้นะครับลองไปทำกันดูนะครับไม่เข้าใจยังไงถามกันได้นะครับอันนี้ครับ ปั่นหมาดได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวผมไปลองซักดูยังไงผมจะถ่ายภาพให้ดูอีกทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ